คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สถานการณ์ต่างๆก็ดีขึ้น
คำเตือน หากไม่ทำมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ขับขี่ปลอดภัย อุ่นใจเมื่อมีพรบ คปภสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
โปรดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างแบงก์ชาติว่าจะช่วยติดตามเงินที่ถูกหลอกคืนได้ อย่าเชื่อเด็ดขาด อย่าโอนเงิน อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว หากมีข้อสงสัยติดต่อแบงก์ชาติ โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
อย่าหลงเชื่อ อย่าตกเป็นเหยื่อซ้ำอีกครั้ง แบงก์ชาติห่วงใยเตือนภัยการเงิน ย้ำอีกครั้ง แบงก์ชาติ โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
รู้หรือไม่ว่าเหนือใต้เราเชื่อมโยงกัน ภาษาเจ๊เหหรือภาษาตากใบ เป็นภาษาถิ่นที่พูดกันในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส มีลักษณะเฉพาะตัวจากการผสมผสานระหว่างภาษาสุโขทัยโบราณ ภาษาใต้ และภาษามลายู ภาษาเจ๊เหจึงมีความโดดเด่นที่สำเนียงเนิบช้าและนุ่มนวล เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่กำลังเสี่ยงต่อการสูญหาย ภาษาเจ๊เหจึงสะท้อนได้ว่าแผ่นดินไทยเหนือใต้เป็นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกัน ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ความรัก ความเข้าใจ ความสามัคคี และความผูกพัน เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืน สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์ ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ด้วยความห่วงใยจากสวทแปด FM เก้าสิบเอ็ด MHz
ข้าพเจ้านายอดุลธนันชัย ประธานคนพิการอำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ ขอแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ข้าพเจ้าขอสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดีเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินสืบต่อไปครับ
ฟังข่าว
ฟังสวทแพร่ เอฟ เอ็มเก้าสิบเอ็ด MHz กรมประชาสัมพันธ์
เอฟเอ็มเก้าสิบเอ็ด MHz ข่าวจริง
เชื่อถือได้ สื่อรัฐพัฒนาคุณภาพชีวิตคนจังหวัดแพร่
สื่อรัฐพัฒนาคุณภาพชีวิตคนจังหวัดแพร่
ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดไม่ได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระเมตตาธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงชนชาวไทยตลอดมา ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายความอาลัย แด่พระผู้เสด็จสู่แดนสวง ไทยทั้งปวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า นายประเสริฐศักดิ์เหินไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง คณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง
ลืมทุกอย่างที่ท่านทำ จากวันนี้ กลับสู่ฟ้าเดิมๆ
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสวทแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ เสนอข่าวท้องถิ่นประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวข้อข่าวดังนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่เทศบาลตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ติดตามโครงการพม.ใกล้คุณ ลดรายจ่าย สร้างรายได้ รีสตาร์ทชีวิต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร จังหวัดแพร่ ขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัย ชาวแพร่ร่วมใจแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ว่าแพร่นำประสบนิกรเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กระทรวงสาธารณสุขส่งทีม เอ็ม แคท เยียวยาจิตใจ สิบห้า ทีม เปิดสายด่วน หนึ่งหกหกเจ็ด ให้ข้อมูลบริการทางการแพทย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงแรงงานดูแลผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า ในพื้นที่อุทกภัยทางภาคใต้ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่เทศบาลตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ติดตามโครงการพม.ใกล้คุณ ลดรายจ่ายสร้างรายได้รีสตาร์ทชีวิต วันนี้ที่ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่เทศบาลตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ติดตามโครงการพม.ใกล้คุณ ลดรายจ่ายสร้างรายได้รีสตาร์ทชีวิต โดยนายอัครากล่าวว่า จังหวัดแพร่กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยขั้นสุด สัดส่วนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่วัยแรงงานจำนวนมาก จำเป็นต้องย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างจังหวัด สิ่งที่ตามมาคือในชุมชนเหลือเพียงผู้สูงอายุและเด็กเล็ก หรือครอบครัวเปราะบางที่ต้องดูแลกันเอง ทำให้เกิดความเสี่ยงทั้งเรื่องรายได้ที่ไม่เพียงพอ และภาระหนี้สินครัวเรือน และความโดดเดี่ยวทางสังคม นอกจากนี้เกษตรกรและผู้ประกอบอาชีพอิสระต้องเจอกับภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้น ในขณะที่รายได้อาจจะไม่แน่นอน ทำให้เกิดความเครียด และปัญหาสังคมตามมา ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องดูแล กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มอบนโยบายเร่งด่วนเพื่อขับเคลื่อนงานพัฒนาสังคม ภายใต้แนวคิด พม.ใกล้คุณ โดยมีหัวใจสำคัญคือการทำงานเชิงรุก เข้าหาประชาชนอย่างใกล้ชิด รวดเร็วและเข้าถึงง่าย โดยมียุทธศาสตร์ โดยมียุทธศาสตร์ สาม ประการที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาให้ชาวแพร่ คือการลดรายจ่ายจากการนำเบี้ยยังชีพ หรือเงินอุดหนุนต่างๆ ซึ่งเป็นสวัสดิการที่ภาครัฐจัดให้มาช่วยในการดำรงชีวิต การสร้างรายได้ด้วยการพัฒนาทักษะอาชีพ สามารถนำผลิตภัณฑ์ในชุมชนออกสู่ตลาดสากลได้ และการรีสตาร์ทชีวิต ด้วยการนำกระบวนการทางสังคมเข้ามาช่วยเหลือ ฟื้นฟูเยียวยา ให้กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสังคม เพื่อให้ทั้งสามข้อนี้เกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย รวมถึงประชาชนในพื้นที่เพื่อส่งเสริมพัฒนาให้สังคมสูงวัยในจังหวัดแพร่ เป็นสังคมสูงวัยที่มีพลังและสร้างโอกาสให้ลูกหลานชาวแพร่ ได้กลับมาบ้านเกิดร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องชาวแพร่ทุกคนต่อไป รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรจังหวัดแพร่ ขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพชีวิต ทุกช่วงวัย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร ตำบลช่อแฮ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ นายนเรศ ธำรงทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลง ลงพื้นที่ติดตามราชการและบูรณาการความร่วมมือ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแพร่และภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงเกษตร ผ่านศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ โดยศูนย์การเรียนรู้ดังกล่าวมีนายพิชิตภูงสวยเป็นเกษตรกรต้นแบบ จากเดิมเป็นพนักงานบริษัทเอกชนในกรุงเทพมหานคร ก่อนกลับมาพัฒนางานเกษตรผสมผสานในบ้านเกิดจนประสบความสำเร็จและต่อยอดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรทั้งการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรประจำชุมชน ภายในศูนย์มีแปลงเรียนรู้สองแปลงได้แก่แปลงไม้ผลยืนต้น และแปลงพืชผักสวนครัว พร้อมทั้งมีกิจกรรมเด่นห้าด้าน คือการปลูกไม้ผลยืนต้นการปลูกผักหวานป่าการปลูกผักสวนครัวการเลี้ยงแพะเนื้อและการผลิตปุ๋ย จากมูลแพะ ปัจจุบันศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เกษตรกรในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง มีผู้เข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ราย สร้างรายได้หมุนเวียนให้เกษตรกรต้นแบบตลอดทั้งปี ในโอกาสนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบกล้าพันธุ์ไม้ผล กล้าพันธุ์ผักไข่ไก่พันธุ์ปลา เมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสดปอเทือง น้ำหมักต้นหม่อน สำหรับอาหารแพะ รวมถึงมอบใบรับรองมาตรฐานฟาร์มปลอดโรคบรูเซลลาระดับ เอ ใบรับรอง จี เอ พี ใบรับรองร้านค้าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ และสมุดประจำตัวตามโครงการที่ทำดิน ขออภัยครับ และสมุดประจำตัวตามโครงการการจัดที่ทำกินในชุมชน พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ และพบปะพี่น้องประชาชน และเกษตรกรในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ชาวแพร่ร่วมใจแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ว่าแพร่นำพสกนิกรเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ได้นำพี่น้องประชาชนชาวแพร่ชุดแรกจำนวน หนึ่งพันแปดสิบ คน เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร เพื่อแสดงความอาลัยอย่างสมพระเกียรติ โดยจังหวัดแพร่กำหนดจัดส่งประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ รวมทั้งสิ้น สี่ ครั้ง จำนวน สามพันเก้าร้อยสิบห้า คน โดยมีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้มีโอกาสถวายความเคารพอย่างพร้อมเพรียง โดยกำหนดการชุดถัดไปในครั้งที่สอง วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สาม ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และครั้งที่สี่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระทรวงสาธารณสุขส่งทีม เอ็ม แคท เยียวยาจิตใจ สิบห้า ทีม เปิดสายด่วน หนึ่งหกหกเจ็ด ให้ข้อมูลบริการทางการแพทย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงแรงงานดูแลผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า จากสถานการณ์อุทกภัย หน่วยงานรัฐต่างๆยังคงระดมความช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้อย่างต่อเนื่อง โดยนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ส่งทีมแพทย์นิติเวช ทันตแพทย์ ลงพื้นที่สนับสนุนการชันสูตรศพ เพื่อให้สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์และศพ ขออภัยครับ และส่งศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาให้ได้เร็วที่สุด ส่งทีม เอ็ม แคท สิบห้า ทีม ให้ความช่วยเหลือเยียวยาสภาพจิตใจ ครอบคลุมในทุกศูนย์พักพิง และยังเปิดสายด่วน หนึ่งหกหกเจ็ด ให้ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทางด้านนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สั่งการให้สำนักงานประกันสังคม เร่งดำเนินการดูแลสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ เยียวยาผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ศพละ ห้าหมื่น บาท ยืนยันว่า ยืนยันว่าทุกสิทธิประกันสังคมจะต้องได้รับการจ่ายเงินอย่างครบถ้วนถูกต้องและรวดเร็ว เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบอุทกภัยในช่วงเวลานี้
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนร่างทรงท้ายซอย
แม่แม่เมื่อกี้มีตำรวจมา เห็นว่ามาจับป้าที่เป็นร่างทรงท้ายซอยบ้านเราไปแล้วอ่ะแม่รู้ยัง
ฮะมาจับองค์แม่ได้ยังไงอะอาทิตย์ก่อนแม่ยังไปขอหวยเขาอยู่เลย เขาเลยให้แม่ซื้อเครื่องรางมาอุ้ยไม่อยากจะโม้
โอ้ยโกหกทั้งแพเมื่อกี้เขายอมรับแล้วด้วยนะว่าเขากุเรื่องขึ้นมาเองว่าติดต่อกับองค์แม่อะไรนั้นได้อ่ะแม่โดนเขาหลอกแล้ว
ตายนี่แม่โดนหลอกเหรอเนี่ยโหเครื่องรางก็ตั้งแพง
การที่มิจฉาชีพฉวยโอกาสในความเชื่อ ความศรัทธา หรือความรู้สึกของคนที่เดือดร้อน หลอกลวงเอาเงินในรูปแบบของค่าครู ค่าวัตถุมงคล หรือค่าพิธีกรรมต่างๆ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับเงินไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ดีโดนซะให้เข็ดมาหากินกับความเชื่อของคนแบบนี้ได้ไงเฮ้ยงวดเนี้ยฉันจะไปหาเลขเด็ดจากที่ไหนล่ะเนี่ย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้
ข้าพระพุทธเจ้า นายกรันสมจิต ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ขอแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาที่ทรงงานหนักเพื่อปวงชนชาวไทย ท่านได้อุทิศพระวรกายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้ร่มเย็นและเป็นสุข มีรายได้ มีชีวิตที่ดี ข้าพระพุทธเจ้าจะขอน้อมนำเอา สิ่งที่ท่านได้ทรงงานหนักเพื่อปวงชนชาวไทย มา เป็นพลังกายพลังใจในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอย่างอีกเล็กน้อย โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวจัด ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจเกิดขึ้นจากการ ที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน สำหรับภาคใต้มีฝนลดลง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาค เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อันหนึ่ง พายุโซนร้อนกำลังแรง โคโตะ บริเวณ ทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ ชายฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ตอนบน ส่งผลให้พายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ และมีพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย มีแนวโน้มเคลื่อนออกไปทางทะเลจีนใต้ตอนกลาง โดยพายุทั้งสองนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ อากาศหนาวและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงแปด องศา เซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่ อากาศหนาวและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ทัศนวิสัย หนึ่งร้อย เมตรถึง สิบ กิโลเมตร ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เมื่อวานนี้วัดได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เมื่อเช้านี้วัดได้ เก้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงแปด องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบสี่นาที จบการเสนอข่าวท้องถิ่น พระสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ พรชัยเอี่ยมนุ้ยอ่าน